Lisa ขึ้นแท่นเป็นศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในงาน OSCAR 2025 ที่ผ่านมาครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับกล้าพูดได้เลยนะครับว่าตอนนี้ Lisa คือศิลปินระดับโลกของแท้นะฮะดูได้จากผลงาน OSCAR ที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ไม่ง่ายเลยนะฮะคนไทยคนหนึ่งจะขึ้นไปโชว์บนเวที OSCAR ครับที่เรียกได้ว่าเป็นงานประกาศรางวัลระดับโลก มีคนดูทั่วโลกนะฮะแล้วก็คนที่ไปร่วมงานหรือว่าไปรับรางวัลเนี่ยก็คือเป็นทั้งแบบศิลปิน ดาราเบื้องหน้า แล้วก็คนเบื้องหลังในแวดวงบันเทิงระดับโลกขนาดนั้นนะครับไม่ง่ายเลยจริงๆนะฮะถือว่าเป็นคนไทยคนแรกนะครับที่ได้ขึ้นไปโชว์เดี่ยวบนเวที OSCAR นะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงคนไทยเฉพาะคนไทยเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นคนที่2นะครับเพราะว่าคนแรกที่ได้ขึ้นไปโชว์ก็คือเป็นคุณแก้มวิชญานีแต่ว่าตอนนั้นเป็นโชว์กลุ่ม แต่ Lisa คือโชว์เดี่ยวเลยนะฮะแล้วก็การแสดงของ Lisa ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับประทับใจมาในธีมเจมส์บอนด์เลยแล้วก็คนพูดถึงกันเยอะมากๆ ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไม Lisa ถึงติดโผครับศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกออนไลน์นะครับโดย Brandwatch นะฮะเขาได้รวบรวมมานะครับคือเป็นอันดับหนึ่งจริงนะครับมีคน mention พูดถึง Lisa จากงาน OSCAR เนี่ย500,000กว่าครั้งนะฮะเอาชนะอารีนาแกรนเดนะครับรวมไปถึงโดจาแคทซึ่งถือว่าเป็นศิลปินระดับโลกเหมือนกันแบบห่างกันเยอะเลยครับเนี่ยครับดูตามกราฟครับและแน่นอนครับคนที่พูดถึง Lisa เนี่ยก็มีทั้งแฟนคลับนะฮะรวมไปถึงแอนตี้ด้วยและหนึ่งในนั้นครับก็คือแรปเปอร์สาวชาวอเมริกันชื่อว่าอาซิเลียแบงค์นะครับบอกเลยว่าปากแจ๋วมากๆคือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนไม่รู้จักเธอนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจะเห็นคนพูดถึงบ่อยครับเพราะว่าเธอเนี่ยมักจะไป quote นะครับอาจจะเป็น quote ศิลปินคนอื่นที่ชื่นชม Lisa แต่เธอเอามา quote มาแขวนเอามาด่านะครับพูดในเชิงเหยียดนะฮะรวมไปถึงพูดในเชิงลบถึงผลงานของ Lisa กับทั้งโดจาแคทแล้วก็เรย์กับเพลง Born Again ด้วยนะฮะหลายคนบอกว่าเธอเป็นใครเกาะกระแส Lisa ดังหรือเปล่านะครับแต่หลายคนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ดังจริงนะฮะสาวอาซิเลียแบงค์เนี่ยไม่พูดถึงแสดงว่า Lisa ตอนนี้คือดังระดับโลกของแท้แล้วครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ